สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่าก็เป็นคลิปครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม อ่าก่อนพระราหูย้ายนะคะ ก็จะมีดวงดาวในลักษณะตามคลิปเนี่ย คลิปนี้ก็ผูกดวงวันที่ สิบห้า ก่อนดาวพุธย้ายนะคะ ดาวพุธก็ยังอยู่ในราศีกันอยู่ ดาวพุธเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ สิบห้า เวลาเที่ยง สิบสาม นาทีนะคะอันนี้ก็ก่อนดาวพุธย้ายเนี่ย ก็จะมีลักษณะดวงดาวตามในในคลิปวิดีโอ เจ้าชะตาคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเป็นช่วงที่มี sixth sense นะคะ แล้วก็พลังชีวิตก็เข้มแข็งดีด้วยนะคะ ทำอะไรก็เหมือนมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ เพราะว่าเราลองดูนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยมีดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่สาม ก็คืออยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ และเรือนที่สี่ก็มีดาวพุธอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เรือนที่สิบเอ็ดนะคะ ก็มีดาวพฤหัสอยู่ ซึ่งเข้าตามกฎเกณฑ์นะคะ ของอุดม นรเกณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสทำอะไรแล้วเกิดผลสำเร็จได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ แต่ถ้าเราดูโดยรวม ดวงดาวลักษณะนี้เนี่ยให้ระวังความขัดแย้งที่จะเกิดเกี่ยวกับพี่น้องเรา หรือ มีความขัดแย้งกับเพื่อนฝูงมิตรสหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็ระวังตรงจุดนี้นะคะ ระวังตรงจุดนี้ ตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ ก็ มีความ เขาเรียกว่า มีผลสำเร็จในการทำหน้าที่การงานได้อย่างดี เหมือนกันนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ อะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆเนี่ยนะคะมันอาจจะมีบ้างเข้ามาเนี่ยนะคะ เพราะว่าดาวราหูเนี่ยเขาจะย้ายทีเนี่ยเขาก็จะส่งแรงกระเพื่อม เพราะฉะนั้นนึกถึงปัญหาตอนที่เขาเข้ามา ก็คือเขาเริ่มเข้ามาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสู่ราศีเมษเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ไปอ่ะสักสองเดือนสามเดือนเนี่ยเราเกิดปัญหาอะไรก็ลองดูนะคะ แล้ว ดาวราหูเนี่ยเขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งก็จะเป็นเรือนการงาน ตอนนั้นก็อาจจะ มีดวงชะตาอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราพูดถึงดาวราหูอยู่ในเรือนนี้ก่อนนะคะ เรือนนี้ก็จะมีลาภผล จะเป็นอะไรที่ เราคาดหวังอะไรเนี่ย อาจจะติดขัดบ้างแต่ก็เกิดผลสำเร็จนะคะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ลาภผลก็อาจจะไม่ได้เต็มที่ เพราะว่ามีดาวพฤหัสเขาเบียนอยู่นะคะ แล้วในแง่เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ หน้าที่การงานเราก็ อาจจะ เหมือนมีปัญหาแฝงอยู่นะคะการแก้ไขปัญหาอะไรมันก็ไม่ได้หมดไป แต่ก็ค่อยๆแก้ไปมีเป็นรอกๆนะคะแต่ทีเนี้ย ถ้าตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยบางที เราอาจจะเหมือนกับ ทำให้เรา เกิดแรงกระเพื่อมก็ทำให้เราเห็นปัญหา เห็นอะไรที่มันจะต้องแก้มากขึ้นนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาได้สำเร็จได้ดีได้ด้วยเช่นกันไอ้ตรงจุดนี้ คุณก็ต้องเชื่อเซนส์ของตัวเองด้วยระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณช่วงนี้ก็มีลางสังหรณ์มี sixth sense อะไรที่ดีขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างก็ได้นะคะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ให้คุณแล้วก็สามารถจะสื่อ สื่อตรงถึงท่านได้ดีนะคะเพราะว่าดาวเกตกุมลัคนาด้วย จิตใจอาจจะฟุ้งซ่านหน่อยอาจจะคิดมาก คิดนู่นคิดนี่นะคะบางทีอย่าเพิ่งคิดไกลเกินตัวพยายามคิด ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะบางทีเราอาจจะนึกไปมากหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดผลดีสำหรับเจ้าชะตานะคะอันนี้เป็นจุดที่มองเห็นสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเจ้าชะตาก็มีโอกาส ที่จะ เขาเรียกว่าเดินทางนะนะคะหรือมีความรัก พบรักระหว่างเดินทางหรือ เขาเรียกว่าพบรัก จากมิตรสหายอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ถามว่าความรักโอเคไหมความรักก็ยัง เหมือนยังไม่ค่อย แน่นอนแต่โอกาสเนี่ยมันก็จะมีเพราะเราจะเห็นได้ว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะอยู่ในเรือนสหัชชะ แล้วในเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ ก็มีดาวอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรของดาวศุกร์และมาจากเรือนลาภะด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะพบรักแต่ว่าให้ดูดีๆนะคะเพราะว่าความรักของคุณเนี่ยนะคะบางทีคนที่เข้ามาเนี่ย เขา จะมีคนอื่นไหมเราก็ต้องดูด้วยนะคะหรือเขาเป็นอย่างไรเขาปิดบังเราไม่เปิดเผยหมดหรือเปล่าอันนี้ต้องค่อยศึกษาอย่าทุ่มเทใจเต็มร้อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน ในเดือนนี้เนี่ยนะคะ คุณจะต้อง เขาเรียกว่า เป็นจุดที่คุณ ระวังเรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าความจริงก็เกือบทุกราศีเลยที่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าดาวศุกร์อ่ะเขาเจอดาวคู่ศัตรูคือดาวเสาร์นะคะ สำหรับของคุณลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวศุกร์เจอดาวเสาร์นี่ก็ระวังระดับหนึ่งแล้วดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ราภะก็เหมือนให้คุณแต่ก็ยังอยู่กับดาวราหูอยู่นะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะก็คือ ก็ยังไม่ได้เต็มที่นั่นเองนะคะก็จะมีความขัดแย้งกันอยู่มีความคือไม่เข้าที่เข้าทางอะไรบางอย่างถึงแม้จะได้ลาภผลอะไรที่ สัมพันธ์กับคู่ครองคนรักแต่มันก็ได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรนะคะก็ ให้รอบคอบให้มีสติ อย่าใจร้อนใจเร็วแล้วก็อย่าคิดมากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ ให้คิดเฉพาะหน้างานแล้วก็ แก้ไขไปทีละขั้นทีละตอน นะคะไปแค่นี้แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะส่วนเรื่องการงานการงานก็เช่นกันนะคะการงานก็ อะไรที่มันมีปัญหาเดิมๆมันออกมาเนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณก็จะแก้ไข ปัญหาได้นะคะเพราะว่ามีดาวที่อยู่ในตำแหน่งที่ดี หลายดวงเลยได้เข้ากฎอุดมเกณฑ์เนี่ยนะคะมีทั้งดาวศุกร์ดาวพุธแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะคุณก็ยังจะโชคดีมีอะไรที่เกื้อหนุนให้คุณ ก้าวข้ามผ่านปัญหาอะไรได้แต่ปัญหาจะให้คุณเห็นให้คุณได้แก้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เป็นช่วงที่ ทุกราศีนะคะต้องเป็นช่วงที่ระวัง นะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์ดีๆอย่าไปเกิดความขัดแย้งมากนะคะ แล้วก็คุณก็จะไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญคนราศีเมถุนเนี่ยระวังขัดแย้ง ใน เกี่ยวกับพี่น้องได้ด้วยนะคะหรือว่าในวงเพื่อนฝูงได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ ลองดูนะคะว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ อีกแนวหนึ่ง อีกทางหนึ่งก็คือ ควรจะไปไหว้พระนะคะหรือว่า เขาเรียกว่าทำบุญทำทานคุณก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญด้วยด้วยนะคะก็ดีค่ะเป็นสิริมงคลกับตัวเอง แล้วก็หมั่นทำบ่อยๆเราก็จะเหมือนกับว่าอุปสรรคในชีวิตจะน้อยลงนะคะให้ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาด้วยก็ดี เมื่อเรามีสติดีแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดปัญญา คิดอะไรออกในการแก้ไขปัญหาแล้วทุกอย่างก็จะราบรื่นนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ